สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านวันนี้พบช็อตเด็ดโบราณอีกแล้วนะครับ ฝากกดแชร์ด้วยนะครับและฝากกดถูกใจด้วยนะพี่ พบองค์แรกเลยดีกว่า องค์นี้น่าเป็นปู่เอี่ยมวัดหนังนะพี่ พี่ดูเนื้อ ตรงนี้เป็นเนื้อตะกั่วไหมพี่ พี่ดูความแห้งดูธรรมชาตินะ พี่ดูยันครับ ผ้าแท้ดูง่ายนะพี่ องค์นี้ก็สองพันห้าต่อไปครับ เป็นหลังหนังสือทอจุดนะพี่ พี่ดูเนื้อ พี่ดูตัวทอ ดูหน้าดูตาท่านนะ พี่ดูเซียนวิ่งครับรอยปั๊มคลิปปิ้น องค์นี้ก็สองพันห้าต่อไปครับ เป็นปู่ทวดหน้าจีนปีศูนย์แปดนะพี่ พี่ดูเนื้อ ธรรมชาติภาพ องค์นี้ขอสองพันครับ ต่อไปครับเป็นปู่ทวดวัดคอกหมูนะพี่ พี่ดูดินเบ้าครับ แต่หน้าตามันวัดช้างให้เลยนะพี่ ตรงพิมพ์เลยอะพิมพ์เอครับ องค์นี้ก็สองพันห้าครับ ต่อไปครับเป็นปู่ทวดเตารีดอีกนะพี่ พี่ดูเนื้อหา อาจจะผ่านการใช้มาสักนิดนะครับ องค์นี้ขอสองพันสี่ครับ ต่อไปครับ เป็นปู่ทวดปีศูนย์หกหลังหนังสือนะพี่ พี่ดูเซียนวิ่งครับ เป็นทองเหลืองลมดำนะครับ พี่ดูเซียนวิ่งครับ พาเทดูง่ายเลยนะครับ องค์นี้ขอสองพันสามครับ ต่อไปครับ พี่ดูอันนี้นะครับ พี่ดูปู่บุญองค์นี้นะครับ พี่ดูนะครับ และพี่ดูเนื้อครับ พี่ดูด้านหลัง รอยจานกลืนนี่หมดแล้วพี่ พี่ดูรอยตะไบครับ ห่วงรอยประกบ องค์นี้ผ่านการใช้ทั้งนี้นะครับ องค์นี้ขอสองพันห้าต่อไปครับ เป็นเหรียญปู่ทวดนะพี่ พี่ดูความคมของเนื้อเหรียญนะครับ พี่ดูหน้าดูตาท่าน เดี๋ยวนี้ขอพันเจ็ดครับ ต่อไปครับ เป็นพระกิ่งน่าจะวัดบวรนะพี่ แต่อาจจะผ่านการใช้มานะครับ พี่ดูรอยอุดกิ่ง ธรรมชาติพระชัดเจนนะครับ กิ่งองค์นี้ขอสองพันห้า ต่อไปครับ เป็นหลังหนังสือนะพี่ พี่ดูความคม พี่ดูหน้าดูตาท่านความคม พี่ดูคราบทองติดอยู่เลยครับ พี่ดูคีบปิ้นเป็นเนื้อทองเหลืองนะครับ เนื้ออย่างนี้แท้เลยนะพี่ องค์นี้ขอสองพันหกครับ ต่อไปครับ เป็นหลวงพ่อเดิมครับ พี่ดูหลวงพ่อเดิมองค์นี้นะครับ พี่ดู ก้นขึ้นเป็นตามุ้งเลยครับ พ่อเดิมองค์นี้ขอสองพันห้าครับ อุ้ย ต่อไปครับ เป็นปู่สุข แล้วพี่ดูเนื้อครับ องค์นี้เป็นพิมพ์ตัดชิดมาพี่ แล้วพระยังสวยมากนะครับ พี่ดูธรรมชาติของพระ โอ้ย หลวงปู่สุข แกจะเดินบิณฑบาต <laughs> องค์นี้ขอสองพันสามครับ ต่อไปครับ เป็นปู่ทวดเตารีดนะพี่ องค์นี้พี่ดู เป็นเนื้อทองเหลืองกับแดงนะพี่ พี่ก็ดูกันออกครับ เนื้อโลหะ ตรงนี้ขอสองพันหกครับ สำหรับวันนี้ก็มีประมาณนี้ครับ ถ้าพวกพี่สนใจองค์ไหนก็โทรหาผมได้เลยครับ ศูนย์หกสามศูนย์แปดศูนย์ศูนย์หนึ่งเจ็ดสี่ครับ ถ้าผมพูดผิดพลาดประการใดผมต้องขออภัยด้วยนะครับ ขอบคุณครับ